นี่คือถั่วเน่าค่ะจะเป็นอาหารของทางภาคเหนือนะคะวันนี้พี่แอนจะพาทำน้ำพริกคั่วทรายนะคะมาดูกันเลยค่ะ1ชุดของพี่แอนนะคะจะใส่น้ำมันแค่ครึ่งขวดตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วใส่น้ำมันลงไปแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเบาไฟลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพริกกับกระเทียมกับหอมกับถั่วเน่าจะไหม้นะคะนี่ใส่ลงไปแล้วนะถ้ารู้สึกว่าน้ำมันร้อนนะคะก็เดี๋ยวคนน้ำมันได้ค่ะเรียบร้อยแล้วใส่พริกป่นได้เลยค่ะไปเลยอย่างนี้เลยนะคะนี้จะเป็นขนาด500กรัมทุกคน500กรัมก็เผ็ดมากแล้ว แล้วก็ผัดอย่างนี้เลยที่สำคัญอย่าให้พริกไหม้นะคะต้องเบาแก๊สแบบอ่อนๆเลยทุกคน ผัดให้หอมเลยค่ะ มาจ้ะเครื่องปรุงมาเลยจ้า อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ พวกเครื่องปรุงเนี่ยที่พี่แอนไม่ได้บอกสัดส่วนเนี่ยทุกคนใส่ลงไปได้ตามชอบเลยนะคะ ผงชูรสทุกคนน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ เราก็ผัดตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆจะใส่น้ำมันเยอะก็ได้นะ ว่าพี่แอนชอบแบบกำลังพอดีนะคะแห้งๆหน่อยเตรียมเจียวไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวนะคะ ไปแบบนี้เลยด้วยถั่วเน่าเดี๋ยวพี่แอนจะให้ดูถั่วเน่าหลายคนไม่รู้จักนะคะย่างแล้วก็เอามาตำทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องเอาถั่วเน่ามาให้ดู โรยข้าวโรยมาม่าโรยแบบข้าวไข่เจียวข้าวไข่ต้มโรยได้หมดเลยทำข้าวยำนะคะนี่คือถั่วเน่าค่ะจะเป็นอาหารของทางภาคเหนือนะคะเวลาเราจะใช้ก็เอาไปย่างไฟก่อนจะหอมๆเลยทุกคน นี่แบบนี้ใครสนใจเดี๋ยวพี่แอนจะขายถั่วเน่าด้วยนะ <laughs> อร่อยค่ะทุกคนเอามาทำน้ำพริกได้หลายอย่างเลยน้ำพริกเขาคลายความร้อนออกก่อนไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวสีจะเปลี่ยนแล้วก็จะขมนะคะ นี่เลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะใครที่ทำไม่เป็นนะคะอยากชิมฝีมือพี่แอนพี่แอนมีน้ำพริกคั่วทรายขายอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะทักมาได้เลยนะคะ